สวัสดีครับตัวเลขเศรษฐกิจรายสัปดาห์ ที่ 14 ถึง 18 เดือนธันวาคมนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างส่วนใหญ่จะเป็นภาพต่างประเทศนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อการค้าปลีกภาคการผลิตต่างแต่ของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาเองก็เห็นภาพนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อเองขยับขึ้นตามเรื่องของราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับตัวนั้นเองก็เป็นปัจจัยเชิงบวกที่เห็นภาพของการใช้จ่ายที่อาจจะมีมากขึ้นด้วยไม่ใช่เพียงแค่ราคาน้ำมันอย่างเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่จะ drive ด้วยราคาน้ำมันในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่มันเร่งแรงนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นวันอังคารนะครับก็ตัวเลขของจีนที่จะออกมาก็จะสะท้อนภาพเศรษฐกิจของจีนที่มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการค้าปลีกการลงทุนสินค้าคงทนแล้วก็ในเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็น่าที่จะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องจากไตรมาส 3 มาไตรมาส 4 น่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องขึ้นมาได้นะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเองก็จะเป็นเรื่องของภาคการผลิตซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างที่จะเร็วในภาคการผลิตนะครับส่วนวันพุธเองก็เป็น PMI หรือว่าการค้าปลีกของสหรัฐนะครับก็เห็นน่าจะเป็นสะท้อนภาพในเรื่องของกำลังซื้อของคนในประเทศเองที่ยังมีต่อเนื่องได้แม้ว่าจะเป็นในเรื่องของ การติดเชื้อตัวโควิด -19 ที่ยังค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่สูงแต่ว่าภาครัฐเองก็คงมีมาตรการในการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม สหรัฐเองแม้ว่าจะมีข่าวว่าไอ้เรื่อง stimulus package ฝั่งของ Democrat เองอาจจะถูกฝั่ง Republican เบรกไปได้บ้างแต่ว่าผมว่าก็อาจจะยังไม่ได้มากนักนะครับแม้ว่าวันนี้เองตัวเลขการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกายังอยู่ในระดับที่สูงตัววันอย่าลืมนะครับว่าสัปดาห์นี้ตัวเฟดเองวันพุธนี้ก็จะมีการประชุมกันผมว่าเฟดเองก็คงยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าการสื่อสารของเฟดเองค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญเพราะว่าเฟดเองคงจะพูดว่าอาจจะต้องมีการคงดอกเบี้ยต่ำลากยาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้คิดในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยส่วนอาจจะมีมาตรการเพิ่มเติมในการอัดฉีดเงินเข้ามา พวก QE หรืออะไรเพิ่มเติมมาก็ต้องมาติดตามกันนะครับส่วนสัปดาห์หน้าก็คงเป็นเรื่องของส่งออกนำเข้าของประเทศไทยนะครับว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นแล้วการส่งออกการนำเข้าของประเทศเป็นอย่างไรโดยเฉพาะการส่งออกไปตลาดจีนซึ่งยังติดลบต่อเนื่องไปอเมริกาเป็นบวกแต่ว่าจะสะท้อนภาพเป็นการผลิตของเราการฟื้นตัวได้แค่ไหนส่วนประเด็นอื่นๆที่เป็น sentiment ก็คงเป็นเรื่องของวัคซีนนะครับว่าจะฟื้นตัวทำให้ sentiment ตลาดโลกและตลาดของไทยเองฟื้นตัวในตลาดทุนได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นปัจจัยเชิงบวกอยู่แต่ปัจจัยเชิงลบของบ้านเราก็มีเรื่องของความกังวลเรื่อง second wave เพราะว่าผู้ติดเชื้อในประเทศที่มีมากขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วและจะมีการควบคุมการระบาดกันได้แค่ไหนอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่กระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวหรือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในประเทศด้วยก็ต้องติดตามประเด็นพวกนี้กันต่อไปวันนี้ก็สวัสดีครับ